สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ ไปนะคะสวนหย่อม
ไหนเสารถ
เบามืดมาตัด หญ้านะคะอยู่ด้านโน้นนะ ไอแอนหาเสารถไม่เจอนะคะไอตี มอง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  มอง นี่ไงเขียวปุ๊บปลือนี่มันใบเดียวกับต้นไม้
โอ้
เป็นไงอ่ะ
ว้าเสาวรสเต็มเลย
อืมเป็นไง อืมนะ
นี่นะคะ เอฟ ซี
เออเนี่ย
ว้าแล้วโอ้นี่ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งนี่นี่
นู่นนู่นไอ้ลูกนึงนะเห็นไหม นั่นแหละก็บอกแล้วมันมี
โอ้เรานี่หาไม่เจอเลยเพราะมันเขียว
<laughs> มันเขียวตาม้
โอ ยเสาวรสนะคะดูลูกใหญ่มากเดี๋ยวรอให้มันสุกเนาะ
อ่า นี่นะคะเออ ใช่มียาวไปถึงโน่นเลยนะ
เออ เออไหนตรงนั้นมีอีกไหม
มีลูกหมด มีไปแบกดูดูดี
เบอร์โอ้เหรอ
อย่างงั้นมันจะไม่ตื่นเต้นถ้าเราไปชี้จุด
เหรอ
อืม นะ อืม
เดี๋ยวเราจะหาเจอไหมเนี่ย
เจอไหมล่ะ ไม่เจอตาไม่ดีดีดี อ่าไอ้ตีมันลุ้นกันนะพี่แอนจะเจอไหม <laughs> ไม่เจอ
ไม่เจอ
ฮะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเหรอ
เออ
เฮ้ย
เอาไปในบ้านมา
แล้วนั่นแหละไปตรงนั้นแหละเจออยู่
โอ้ยหนอ ครับ
นี่นะคะที่ที่แรกเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีนะคะ
อืมเดี๋ยว
เอา เอา
เอาเลย
เดี๋ยวจะไปอยู่ฝั่งโน้นเถอะ นี่พี่แอนก่อนมันจะเป็นลูกนะ มันก็จะเป็นดอกให้เราอย่างนี้ก่อนนะ
เออ โอ
ดอก ดอก้นะ ตอนนี้
ต้นเสาวรส
ไม่ใช่ว่า โอ้ นี่ไง
ว้าว
นี่หนึ่งลูกนะ
นี่นะว้าวว้าวว้าวเจอแล้วลูกหนึ่ง
หนึ่งลูก ก็จะมีลูกนี้
เออ
นะเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
เออเออ
ไม่ใช่หรอกว่ามันหล่น มันเลยทีเราเราจับมันบ่อยๆมันก็จะหล่น
เออ อืม
ก็มันเราก็แหวกเจอแต่เราก็วิ่งนะ
เพราะมันอยู่ลึกป่ะนั่นน่ะ
บางทีมันก็หล่นนะ
โอ
มันจะต้องเก็บไปตรงไหน
้ โอ้ดอกกุหลาบงาม กุหลาบงาม เจอไหม
เจอ
อืม
มันมีกี่ลูก
เนาะ
เออมีลูกแบบนี้แบบทั้งนั้นแหละ ว้าว
สุกยัง ว้าวว้าวน่ะสุกยัง
นี่
โอ้เจอแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
พี่แอน นี่ถือว่าสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วจ้า เออเอาชิมชิม
ชิมเลยเหรอ
ชิมตังสวนเลย โอ้โหเอา มาปอกเลยปอกเลย
มือไม่ได้เก่งปานนั้น
โอ้โหน้ำลายไหลแทนเลยเนี่ย
มือมันไม่ได้เก่งปานนั้น
บอก
มันเหนียวดิ โอ้ไม่ได้
อืม ได้ได้ได้ อืม โอ้โห
ลูกไหม
อืม
ฮะ
เออซุกซุก
ลูกก็
สุก
ซุกซุก มันจะเป็นสีไงโอ
เหลืองโอ้
เอาชิมชิมชิม
้
มามา
อืม หวานนะ
พลทหารปราดเปลือง
มามา
หวานหวาน
โอ้โห
อร่อยไหมพลทหารปราดเปลือง
โอ้โห โอ้โหอร่อย
เปรี้ยว
ทำไมทำหน้าแบบนี้
มากเลย
มันมันออก
อร่อยนะฮะ
มันออกเปรี้ยวๆหวาน
อืม
จริงนะพี่แอน
อืม
ถ้าใส่เกลือมันจะแซ่บนะ
อร่อยอร่อย อืม
สุกกี่ลูกแล้ว
ไม่รู้เห็นลูกเดียวเนี่ยแล้วก็ลูกเขียวอยู่
อืม เอากินแล้วพี่น้อง
อืม
เป็นยังไง
พี่แอนไปให้ย่ากินบ้าง
แอน
เปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวเปรี้ยวอยู่
เอาเลย กินไม่ได้เที่ยว
ว้าย
อืม
อืม
ย่าเห็นบางยังลูกเรารถอ่ะ
นี่ฮะ
ฮะ
เห็นบางยัง
เสาวรส
นี่ไงเห็นนี่แหละ
รู้เห็นลูกใหญ่อย่างนี้อ่ะเห็นไหมยัง
โอ้แต่ใส่เกลืออร่อยมากเลย
ไหน
นู้นตรงนู้นน่ะ
เหรอ
เข้ามาทางนี้ดิเข้ามาทางนี้
บอกก็ไม่ได้ไปเปิดเบิ้งเปิดอันนั้นอยู่เลย
อืมอร่อยมากอร่อยมาก
ตรงนั้นไม่มีมันลงร่องเลยที่กินเนี่ย
อร่อยอร่อย
เหรอ
นี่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 มาดูพี่แอนพาไป
มายามาดูเร็ว มาดูมาดูเยอะมากเลย
ไหนไหน
อืม
รู้ไหมวันนี้รองเท้าค่อยเจอค่อยหาคู่หนึ่งไม่รู้ไป
อ้าว
ไม่รู้ไปอยู่ไหน
ฮะ อ่ะไป
หากระเวตะเลยหาโกไม่เห็น
พี่แอนไปบอกหน่อย โอ้กินไม่หยุดเลยพี่แอนอ่ะอ๋อเป็นไงอ่ะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ อร่อยนะนั่นนะน่ะ อ่า อร่อยจริงนะนั่นน่ะ
อร่อยจริงๆเหรอ
มันออกเปรี้ยวๆส้มๆอร่อยอ่ะ
โอ้
อร่อยเลยเหมือนเด็กน้อยเลย
<laughs> เราได้กินแล้วเนาะอืม
โอ
อ่ะ
้
ย่าจำไว้ย่าเมื่อกี้ลูกนี้นู่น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 เดินไป
ไหนลูกไหน
ไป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 
อ่ะแอนชี้หน่อย
ไป ย่าหายเจอย่าหายเจอเจ้าตาดี
อ่ะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อก็เห็นแล้ว
ย่าตาดี
เอ้
สอง
ยกี่ลูกกี่ลูกกี่ลูก
สอง
โอ้
อย่าเห็นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีอีก
อะไรอะไร
อีก
เออ
เนี่ยเอ
เอ้ ย
แล้วก็อีกไหน
อ
เอาเดินไปทางโน้น
ลูกนั้นลูกลูกนั้นกำลังน้อยๆอยู่ลูกนู้น
มันเดินไปทางโน้นอีก
อ๋อ ต่อไปก็จะได้กินลูกนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ย่าเขียนชื่อไปแล้ว จอง
อ๋อค่อยเห็นบ้านตะทนเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกจะเห็นน้องเน่ง
อ่ะน้องเน้งน้องเน้งเอา
เออเดี๋ยวให้ค่อยเข้าไปบางทีมันมีแตน
<laughs> เดี๋ยวตัวกำจัดแตนไงไม่กลัวไง
ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อะ
นะโอ้โห
โอ้ยถ่ายมานานแล้ว
โอ้
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ไปแล้ว
กินลูกเสาวรสแซ่บ
แซ่บแซ่บ
คิดว่าพี่แอนจะไม่กินพี่แอนกิน
กิน กิน
อืม
เราไม่กินได้ไงเสร็จเอ้าเขาหยุดหรือเปล่า
เอ้า
ทีนี้มันก็เหนียวมากิน
เขาหยุดแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ว่าจะไปถ่ายแบบไม่ได้ไปถ่ายนะ
อืม
ที่เราประดาไปแล้วบอก
อ่ะเมื่อกี้นี้เรากินเสาวรสกันนะคะสิเราก็จะเดินมาดูบ่าวมืดตัดหญ้าช่วงค่ำๆยามเย็น อ่านี่นะเฮ้ย ตัดหญ้าอยู่โน่นนะคะบ่าวมืด เราจะไม่เข้าไปไกล มันเป็นใบมีด
อืม
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่านี่นะ
เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเพราะระบบใหม่ ระบบใหม่เข้าได้ทุกซอกทุกมุม
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ใบมีดเหรอ
ไม่ใช่ใบมีด ถ้าใบมีดมันเข้ามันก็โดนในนั้นหมดแล้ว
เหรอ
เออ
ได้ไงใบมีดเหรอ
อ๋อมันมี อืม เป็นเหมือนแบบไอ้ นั้นนะ
อ่า
แต่เราก็ยังไม่ได้ดูใกล้ๆดูสิ โดนขาด้วยนั่น
อืม วันนี้เราก็อยู่ในสวนหย่อมกันนะคะบ่าวมืดก็ตัดหญ้า ส่วนเราก็กินเสาวรสนะคะ นี่มันเป็นใบมีดเยอะวันนี้
เห็นไหม มันไม่มันไม่ใช่ใบมีด ใช่ปะ
อุ้ย
โอ้
กระเด็นถึงนี่เลย
มันเป็นอะไรนั้นนะมันไม่ใช่ใบมีดถ้าใบมีดได้โดนแล้วนี่เนี่ยถ้าใบมีดแตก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 
เออ
อันนี้มันตัดได้เลยนะเห็นไหม
เออเออ
อืม แล้วมันก็ไม่โดนเท้าด้วยไงเห็นไหม
เก่งมาก เออ
มือมันไม่ใส่บูทเลย
เออ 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 บ่าวมืดตัดหญ้าตอนเย็นนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้โอ้ยมันเอาหน้าหล่อมาให้เราดูแล้ว
อืม อืม ไว้ไว้
มันมีบุหรี่ด้วยเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ